หนึ่ง วี หนึ่งท่าเรือขนส่งเฮ้ยเกมนี้ก็มี หนึ่ง วี หนึ่ง ว่ะเออเรามาตบตบคนกันหน่อยดีกว่าหนึ่ง หนึ่งกันไปเลยวัดไปเลยใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับใน Call of Duty Modern Warfare สาม เนาะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและตอนซื้อนะครับอย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS ครับเพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดถึงห้าสิบบาทเรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับและตอนนี้ Call of Duty Modern Warfare สาม เพิ่งเปิดตัวกันมาเติมโค้ดเกมก็รับเติมด้วยนะครับมีทั้งสองแบบครับทั้งใช้ ยู ไอ ดี หรือว่าใช้แบบ ไอ ดี Pass นะครับสะดวกทางไหนไปทางนั้นเลยบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ซึ่งปืนที่ผมใช้คงจะเป็นกระบอกนี้แหละครับเรียกว่า เน้นคล่องตัวเนาะมา หนึ่ง วี หนึ่ง ว่ะ เอ้ย เจ๋งดีว่ะ เอ้ยน่าสนุกนะ อ๋อเป็นทีม deathmatch เหรออ๋อไม่ได้แบบว่าฆ่าตายจบแต่เป็นแบบ หนึ่ง วี หนึ่ง ไปเลยวัดกันไปเลยว่าใครเจ๋งกว่ากันนะครับมาฮะ เออมา หนึ่ง วี หนึ่ง ใน Call of Duty กันบ้างเออวัดกันไปเลยกี่แต้มฮะเอาพิมพ์ภาษาอะไรมันภาษาจีน พิมพ์ว่าไทยได้ไหม วัดกันไปเลยครับกี่คิวเนี่ย ไม่มั่นใจ เอาหน่อยแล้วกัน มาฮะไม่มีเพื่อนนะฮะ ไม่มีเพื่อนนะครับ reload อืม โอเค ฝั่งนู้นมีเลเซอร์นะมีเลเซอร์มา reload ก่อน อุ้ยเอาวะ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  เอาวะเอาวะ ไม่ตายอ่ะเพื่อน อ่ะเล่นแต่ปืนไวๆเท่านั้นนะบอกเลย อะไรเพื่อนอะไรเห็นนะว่ามา เดี๋ยวหลบไปก่อน ฝั่งนู้นติดเลเซอร์อ่ะเราได้เปรียบในระดับนึงเลยนะ อยู่ไหนเอ่ย เห็นละทางขวา ทางขวามาก่อนมาได้หนึ่งหนึ่งอ่ะ ฮิวกัน เออมาดิครับเยวีมาละ หน้าแล้ววะ โอเค reload อืมผมกลายเป็นคนแคมป์ไปละ เฮ้ยไม่เห็นนี่หว่าเพราะว่าเขาติดไอ้นี่ไว้ ขวา โอเค เฮ้ยเรามีนี่แล้ว ของดีโยนไปก่อนเลย reload อืม reload กันอืม ปืนผมผมไม่ได้ใช้มีคนแคมป์ โอเคฮะ มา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 หนึ่งหนึ่งดิหนึ่งหนึ่งดิ น่าจะมาขวา โอ้ อืเสียจังหวะเมื่อกี้เสียจังหวะ ได้อยู่เรานำไปแปดแล้วนะ อือเกือบตายผม reload เดี๋ยวนอนก่อน ซึ่งเราจะเล่นแบบ safe safe ก็ได้นะครับหรือว่าจะ ไล่ล่าเลยก็ได้นะโอเค เฮ้ยชอบว่ะชอบชอบ โหมดนี้นี่น่าจะเป็นโหมดแข่งขันได้เลยนะ แบบวัดกันในในแบบ งานออฟไลน์อะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่โอ้ <laughs> แต่ว่าจริงๆมันต้องแบบปืนเดียวกันด้วยฮะจะแบบจะจะแบบค่อนข้างจะแบบสมดุลสูไม่เรียกว่าไงนะเขาเรียกว่าไงนะ เออเสมอกันของเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันก็อยู่ที่ของแตกปืนด้วยนะ แน่รู้นะว่ามาน่ะโอเค น่าจะยี่สิบตัว ไม่ยากไม่ยากอุ๊ย จังหวะสไลด์ เฮ้ยแต่สนุกว่ะสนุกผมรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากเลยอะ มันตื่นเต้นเร้าใจมากนะฮะ มีคนโดน หนึ่งปืนไป ไปไหนล่ะเพื่อนโอเค นี่เราหนึ่งหนึ่งปะทะคนจีนนะเนี่ยเออ โอเคมานี่ มาดิครับ reload กันอึ๊บไม่น่าเอาถุงมือเก็บกระสุนมาเลย <laughs> เยอะจัด อุ๊ยเกือบไปแล้ว แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน อุ๊ย <laughs> ไม่เห็น มามาโอเคกระสุนเราเยอะอยู่ครับ ห้าสิบนัด เรียบร้อยมาดิครับ หนึ่งคิวสุดท้ายมาเราจะได้ killstreak อุ้ยก็มาดิครับพี่ชายโยนมาก่อน เดี๋ยวเพิ่งเกิดนะ reload ก่อน อุ้ยมีคนโดนระเบิดดิ โอ้ยาโอ้ เอส อี มาอย่างงี้ กดเลยแล้วกันฮะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> หน้าผม <laughs> โดนโดน เอส อี ปิดสวยๆ โดนตัวเองด้วยดิอย่างเงี้ยอ่า เออ โดนตัวเองที่แต้มลดมาไม่ลดนะโอเค เรียบร้อยครับเย้ เฮ้ยเอาว่ะ โคตรเดือดโคตรเดือดเป็นหนึ่งหนึ่งที่โคตรเดือดมีใครเล่นเกมนี้อย่างหนึ่งหนึ่งไหมมันสร้างห้องได้ปะวะเฮ้ยว่าโหมดนี้สนุกนะ ไอ้โหมดนี้สนุกอยู่ เอ้ยโคตรมัน ไม่ต้องแบบเลือกไม่ต้องเลือกตัวครับวัดกันที่ฝีมือเลย ดูเดือดดูเดือด มาแล้วเว้ย ไหนสุดเจอห้องต่อแล้วครับรอบนี้เราเล่นลูกซองไหม เพราะว่ายังไงด่านนี้มันเป็นด่านที่ค่อนข้างแคบนะครับลองเปลี่ยน feel ดูบ้างเมื่อกี้เล่น เอส เอ็ม จี มาละรอบนี้มาเล่น เป็นลูกซองบ้างครับก็น่าจะเล่นได้นะ ลอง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 เป็นอีกลูกซองที่โหดนะใน multi นี่คือ ค่อนข้างดีเลย แล้วเราเจอคนจีนนะ รอบนี้อะ เจอคนไหนครับรอบนี้ <laughs> โอ้แต่มันมีเลเซอร์ดิข้อเสียของการติดเลเซอร์คือเขาเห็นนะครับไม่ได้ดีเลย เพราะอย่างพอหนึ่งหนึ่งอ่ะมันเขาเห็นเรา เขาเห็นเราไง โอเคครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยอ้าววิ่งหากันแล้วเกมนี้ เห็นละ อืม ขอลองกันดิเพื่อนมาลูกซองมา ฝั่งนู้นถอยอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โหปืนกลก็ได้ มีคนโดนตันละ โอเค ไปฮะ วัดนะวัดหน่อยวัดหน่อย โอเค <laughs> ไม่น่าไหวเพราะว่ามันมันไม่ได้นัวขนาดนั้นนะ โอเคปืนเดิมของเราก็บอกไหนวะนี่โอเค มาฮะ เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม โอ้ย มีคนดันมาว่ะเขาเล่นปืนกลด้วยน่ะ เอาวะเจอของจริงแล้วเว้ย คือจริงต่างฝ่ายต่างแบบไม่ดันเงี้ยก็ก็ได้นะ โอเค ก็ใช้ปืนอะไรอ่ะ อ๋อ เอ็ม ซี ดับเบิลยู ครับ โอเค ตายไป reload ต้องเล่นอย่างนี้แหละยังไงมันมีระยะครับ มันไม่สู้ระยะใกล้เสมอไปฮะลูกซองเล่นได้แค่คิวเดียวนั่นแหละฮะ แอบก่อนแอบก่อน มีคนตันมาครับประมาณนี้ แต่แล้วเอ่ย มันจริงด่านมันก็ค่อนข้างกว้างนะถ้าถ้าเทียบกันแต่มันก็มีที่หลบไงอันนี้เข้าใจ ก็ก็เข้าใจได้เพราะว่าถ้าเกิดด่านมันแคบเกินไปมันไม่มีที่หลบไงฮะ โอ้เล่นไกลเลยว่ะพี่ชาย โอ้ ใจหนึ่งจะวิ่งมาซ้ายไง <laughs> ระยะนี้เราแพ้แล้วครับ ระยะระยะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราแพ้แล้วหรือเราควรจะเปลี่ยนเป็นในนี่ดี มีคนโดนไป แต่ถ้าเราเข้าใกล้ได้เราเราสู้ได้ครับ คือเราต้องเล่นระยะแล้วอ่ะตอนเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยโอกาสจะสู้ได้ค่อนข้างยากเรามีปืนอื่นไว้ที่เราตั้งไว้ปะวะ ไม่มั่นใจนะ น่าจะไม่มีนะฮะ <laughs> ไม่มีจริงด้วยโอเคกระบอกนี้ก็ได้ ไม่งั้นต้องมานั่งเซตใหม่หมดฮะ คือถามมันยิงได้ไหมมันยิงได้ฮะแต่ว่าถ้ายิงวัดแบบตรงๆเลยอ่ะยาก อุ้ย แต่ถ้าระยะใกล้เนี่ยโอเคพอสู้ได้ครับ มาเลยเว้ยจริงจังเลยเว้ย เราจะยืนดักก็ได้นะเอาปืนเขามาใช้ไหมเออจะได้แบบ เท่าเทียม ฝั่งนู้นก็น่าจะไม่ดันเท่าไหร่นะเท่าที่ผมดูนะ ผมเห็นเขาไม่ดันหลายรอบแล้วนะ ผมเห็นเขาไม่ดันไม่ดันเลยอ่ะเขาเขาเขารอเราตลอดเลย ก็เข้าใจครับ โอ้ เมื่อกี้ปาสตันนะจังหวะปาสตันพอดี โอเค โอเคครับ ลองใช้ปืนหน่อยดิเพื่อนขอบคุณครับ เผื่อวัดกันไงเผื่อวัดกันโอเค ปาตันไปหนึ่ง โหเปล่า โอเคครับ เนี่ยถ้าเราแบบอยู่อย่างเงี้ยก็ก็ได้อะ แค่ว่าเขาจะเข้าทางไหน นะเนี่ยก็อยู่เนี่ยมันมันมัน มันจะแคมป์ก็ได้เว้ย อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เล่นได้แต่ว่านั่นแหละฮะ ด้านมันเคฟครับด้านมันเคฟ โอเคครับ เล่นปืนตัวเองอะ <laughs> ดีสุดแล้ว โอเค อ่า ว้าวเอาวะเอาวะเอาวะวะ อืม โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้จะเข้าซ้ายอยู่ มีคนปา trophy system ติดติดธง โอเค เอาเสียจังหวะเลย โอ้ ยู เอ วี ด้วยว่ะ น่าจะดักอยู่ตรงนี้แหละ เขาเห็นเรานะ เขา ยู เอ วี เขาน่าจะเห็นเราอยู่ คือใครมีสไตล์มานี่บอกเลยว่าไงก็ตายฮะจริงๆอ่ะเอา โอเค <laughs> โอเค น่าจะเกิดฝั่งขวานู่นแหละฮะ เขาไม่เข้ากลางเลยนะเท่าที่ผมเห็นเขาเล่นเอาเกิดฝั่งขวาแล้วเขาวิ่งไปขวาไงล่ะ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว เออแลกกันไปฮะ น่าจะเกิดฝั่งนู้นแหละฮะตรงเนี้ยมันจะเกิดแบบ ตรงข้ามกันอะ เนี่ยระยะนี้เราแพ้ละ เขาเป็น เอ อาร์ ครับ โอเค โอเค ได้อยู่เว้ย ตึงๆเว้ยตึงๆเว้ย จริงต้องต้องเซตปืน <laughs> ผมไม่ได้เซตปืน เอ อาร์ มาเล่นเลยอะ เนี่ยแค่เขาเข้ามาอีกฝั่งนึงผมก็แพ้แล้วครับ ระยะเนี้ย ยืมปืนหน่อยแล้วกันมา โป๊ะ โอเคครับ คืองั้นแล้วไงเราต้องดันไปหาเขานะตามหลัก โอ้ไม่ไม่คล่องตัวเราเท่าไหร่เลย <laughs> ไม่ถนัดเลยครับโอเค What มันมาอยู่เมื่อกี้สตันมันฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ ผมไปติดสตันแล้วไปอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วขึ้นว่าโดนตรงนี้ไงผมก็คิดว่าโดนตรงนี้มั้งอะไรอย่างงี้ เฮ้ยดูเดือดอยู่นะเอาเรื่องนะผมว่าโหมดนี้สนุกนะ จี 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 ครับ จี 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 อยู่ จี จี อยู่นะครับเฮ้ยถือว่าเรา เราเราเพิ่งมาเล่นนะเราก็โอเคเฮ้ยโอเคนะเราควรจะแต่ง Assault เราควรจะแต่ง เอ อาร์ มา เอ อาร์ ที่แบบคล่องตัวหน่อยอ่ะ มีเรื่อง timing มีเรื่องอะไรด้วยครับเพราะว่าบางทีแบบบางจังหวะเราโดดมาเราเจอพอดีไง เนี่ยเนี้ยจังหวะเนี้ยฮะเราโดดมาก่อน เขาไม่ทันได้เล็งเงี้ยก็โอกาสชนะเราก็สูงกว่า โอเคนะไม่ไม่ซีเรียสครับสนุกสนุกเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะจังหวะที่เราจะโดดพอดีเขาเดินมาถือว่าโอเคสนุกนะสนุกเราตัวคิดว่าสนุกครับชอบชอบชอบเดี๋ยวเกมหน้าเราลองแต่ง เอ อาร์ ดูบ้างไหมเออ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 อุตส่าห์นั่งแต่งปืนมาครับสุดท้ายไม่ได้เล่นครับหาห้องไม่เจอนี่ผมหามาเกือบเกือบสิบนาทีแล้วครับไม่เจอจริงๆอ่ะก็ งั้นคงประมาณนี้แล้วกันครับสองเกมไปนะครับก็อืมเป็นอีกโหมดที่ผมสนุกนะครับก็เป็นโหมดที่ผมว่าใครที่แบบอยากวัดฝีมือกันแบบหนึ่งหนึ่งไม่มี ไม่มีคนอื่นมาช่วยยิงนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่สนุกมากนะครับประมาณนี้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ gongza ครับผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ